โอ้โห โอ้ย not bad not bad not bad ได้อยู่ได้อยู่ สู้ขนาดเด้อเรา สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาโคกอีกหนึ่งวันนะคะ ป่านี้นะคะ เมื่อเช้านี้พ่อใหญ่เพิ่นไปถาม เอ่อ เพิ่นไปจองแนวปั่นผ้าเนาะเพิ่นก็เลยถามว่าแถวนี้มีป่าเห็ดอยู่บ่ว่าซั่นเมื่อวานเนี่ย พวกเราอ่ะเพิ่นบอกว่าพวกเราเป็นคนที่ชอบหาเห็ดแถวนี้มีป่าเห็ดอยู่บ่เมื่อวานพากันไปบ่มีเห็ดเลยเห็ดเหลืองพ่อใหญ่ว่าจังนี้ เจ้าของแคมป์บอกว่าแถวนี้จะไม่มีเห็ดเหลืองส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งเพิ่นว่าจังนี้นะคะ ก็เลยไอก็เลยว่าเออคงสิแม่นอีหลีเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ไอบ่ได้บ่ได้เห็ดเอ่อเหลืองเมื่อเลยเมื่อวานอะนะเพิ่นเลยบอกว่าแถวนี้อะส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งแต่ตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกอาจจะมีบ้างแต่บ่หลายเพิ่นว่าจังนี้นะคะ ก็คือตัดไปเลยนะคะ เห็ดเหลืองแล้วก็มาแสวงหาเห็ดผึ้งแล้วกันเพราะว่าเมื่อวานไอก็ได้สามสี่ดอกเนาะไอก็แกงกินแซ่บแซ่บยายฟังเสียงค่อยแซ่บแซ่บนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดผึ้งแล้วกัน จากนี้ไปจากนี้ไปไปฮอดนอร์เวย์ก็อีกหกสิบกิโลเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็ซิมีแต่เอ่อภูเขาจะคล้ายๆกับนอร์เวย์เนาะลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ คือภูเขาเริ่มตั้งแต่ประเทศสวีเดนเลยนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ อีกหกสิบกิโล อีกสองมื้อไอก็ไปประเทศนอร์เวย์นะ อีกสองวันนะคะ ทุกคนอยู่นี่ก่อนเพราะว่าซีอยู่ซักเสื้อผงเสื้อผ้าซื้อคงซื้อของไปอยู่โน่นนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่นอร์เวย์โอเค ก็อาจจะอยู่นาน ถ้าไม่โอเคก็จะกลับมาอยู่อ่าลูสวีกา
Yes, baby. สวัสดีครับพี่น้องจ๋า
Comment ça va?
I am uh, trying to find.
Ça va?
Ça va, ça va. Trying to find a, a small road for going to the forest.
อืมแม่บอกว่ากำลังหาหนทางเข้าไปในป่านะ นี่เห็นวันนี้เป็นภูเขาหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้อายก็มาถึงโคกแล้วนะคะ เห็ดมันปูอย่าวางเราบอก มาเดินมาปุ๊บอายก็เห็นเห็ดขาลาย ยังไม่ได้เดินดอกเห็นตั้งแต่ย่างเข้ามาแล้วลืมเกิบบูดมันนี่โอ้สมองข่อยบ่มีพ่อใหญ่ว่าบ่ลืมเกิบบูดก็ลืมเปิดไมค์ดูสิได้ไหมอะแก โอ้ได้ได้ได้ Cooking again tonight อร่อยมากเนี่ย yummy อร่อยอร่อย เดี๋ยวให้ปาล์มเดินด้วยนิดหน่อยนะคะ บริเวณป่าก็จะเป็นภูเขานะคะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงนอร์เวย์แล้วเนาะลักษณะก็คล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกับป่านอร์เวย์เลยสีฮอดแล้วใช่ละเห็ดเมื่อกี้นี่ ร่วมอุดมการณ์วันนี้คือมิสเตอร์จอห์นนะคะ ปีเตอร์ โอเค สู้ๆ เอ็กซ์ไซส์ค่ะ สิไปซื้อของได้นี่หลังจากนี้ ยี่สิบกิโลนะคะ เพื่อสิเข้าในเมือง เป็นเห็ดขี้กระเดือนนะคะ กินได้ ประเทศฝรั่งเศสบ่มีดาวด้วยจ้ะ กระเดือนหลายแหงเลย เอาไว้ก่อนเนาะ หาเห็ดผึ้งก่อนเด้อแต่สูงแค่ไหน เค พี พี ก็ไม่หวั่น กินข้าวมาแล้ว เติมพลังมาแล้ว ไป <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าต้องดอกใหญ่ๆเพิ่นจะเห็น โอ้ you are the best today เขาสิแกงเห็ดพากิน โอ้ มีเห็ดอันนี้น้ำ เห็ดปลวก เนาะ ตัดหลายในเด้อเห็ดนี่ เอาขาก่อน ดูผึ้งบ่ได้จ้ะ ได้แต่ขา เยอะจริงๆนะ เอาลองเดินอีกสักชั่ว
It goes higher and higher.
<laughs> เดี๋ยวเดินอีกจักชั่วโมงถ้าบ่มีก็คงสิบ่วิดเห็ดดินกับเห็ดไส้เดือนนะคะ สู้ขนาดเด้อลาว แต่ท่อท่อท่อ เออ ปีนี้สุขภาพดีนะคะคุณป้าขอบคุณหลายๆคนที่เป็นห่วงเพิ่นเรื่องแอวเรื่องเข่าเด้อปีนี้เพิ่นสบายดีจ้ะ เพิ่นบ่เจ็บเพิ่นว่าเพิ่นมียาวิเศษคือข่อยพะนาไปไปยายเจ้าอย่าฟอยหลาย มีแต่เห็ดตายเบื่อจ้ายังไม่เห็นเห็ดกินได้เลย เห็ดตายเบื่อจ้า ไอ้ถ่ายเห็ดตายเบื่อให้เบิ่งจ้า <laughs> เดินมาครึ่งชั่วโมงให้พ่อใหญ่พระเอกลงไปแล้วผู้ ลองเห็นดอกนั้นบ่ ใหญ่อยู่นะ ไปลุ้นว่าได้อยู่บ่เนาะ ผึ้งหวานหรือเปล่า นี่ หวานหวานแต่เน่าแล้วอ่ะ อืม ก็ยังดีที่เจอเนาะ เห็ดผึ้งหวาน เอาขาเด้อนี่ขาได้เอาไปทอดกรอบ ช่วงนี้ขอเก็บไปก่อนนะคะเพราะว่า มันอึดไหมโอ้เน่าซ้ำยายเอ้ยบ่ได้ซ้ำ ไม่ได้จ้ะไปนี้เห็ดหลังอานเห็ดอย่างที่เป็นยางๆน่ะ ในหนังสือไอเรียนเพิ่นบอกว่ากินแล้วท้องเสียนะคะต้องไปปรุงเอาไปต้มก่อนเนาะค่อยกินไปค่ะเขางามแฮง เขาสวยมาก แต่ว่า บ่มีเห็ดเลยไหม สิย่ายเราบัดนี้ หนึ่งชั่วโมงแล้ว ได้เหงื่อแล้ว ไปป่าใหม่ เฮ้ย อะไรนะ ต่อไม้เหรอ ไปต่อ กำอุจจาระดีกว่ากำตดเนาะ เอามา เห็ดดิน เห็ดดินเนาะ เอาก่อนเถอะ เห็ดดินกับแกงแซ่บคือกัน ก็ ก็เก็บเห็ดดินไปเลยสิคะ ให้คนมาไว้ให้น้องไอเห็นคือ คนที่อยู่ประเทศสวีเดนไอวางคือกันจ้า ทุกคนจ้า แต่ <laughs> วาสนาวุ่งสีโอ้ยุงกัดเข้ามาค่อย มันได้แบบนี้อ่ะ นอกจากสิกลับไปป่าเดิมๆของไอ เห็ดนี่ก็แกงแซ่บ ต้ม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  แล้วก็แกง ที่ฝรั่งบ่สนใจนี่แหละ แซ่บ ถ้าแกเห็ดหยัง เห็ดเบื่อหลายขนาดเลยป่านี่ เห็ดดินก็เอาเด้อ แคมป์นี้ แคมป์นี้อย่าหวังอะไรเลย บ้านเน่าอีก โอ้ขาใหญ่นี่ ไอมาป่าใหม่เลยเด้อพี่น้องจ๋า เห็ดผึ้ง ขาลาย ป่าหก ป่านี้ เห็ดตะปู เอาไปหมก บ่เอาดอกเนาะ เอาบ่ บ่เอาดอก เห็ดตะปูจ้า ไม่เอาเนาะ คือสิมาหกคักแท้นอบัดนี้ค่อย เป็นลำธารนะ เริ่มสิท้อแท้แล้วแหละ ท้อแท้เอา มาจากป่าก็บ่ได้เห็ด ได้เห็นก็มีแต่เห็ดเบื่อแบบนี้ ท้อแท้เด้ ชีวิตนี่ เห็นก็เห็นเห็ดเบื่อ ไปสวิมดิปะ
Should be okay.
ป๊าด พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่พ่อนะจ๊ะวันนี้อิสฝรั่งเดย์ ย่างออกมาปุ๊บมาเห็นสองดอกนี่ป๊าดป๋า อื้อหือ เป็ดกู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 ดโอ้ย not bad not bad not bad ได้อยู่ได้อยู่ พอแล้วมื้อนี้ ได้สองดอกนี่ก็พอแล้ว โอปะ
If the Falang cannot see that, it means that he is really
โอ้โห สวย not bad at all นะคะ
Really?
Yeah อื้อหือ ได้แกงอีกแล้วค่อย
Oh, this is a bullet, huh?
เอ้ย นี่ไงคะ โอ้โห เห็ดอร่อยนะเนี่ย เห็ดหัวแดงเนี่ย King of Bullet เลยนะเนี่ย เสียนดิน อืม เป็นไงล่ะ thank you คุณป้า ว่าไม่ได้นะ วันนี้ คุณป้าหมาน มาเบิ่งนี่แหม ข่อยออนซ่อนบัดนี้ กินก่อนเด้อ เพิ่มพลังก่อน อือหือเม็ดใหญ่ อือหือป้า อืม ใหญ่ อร่อยด้วย ลืมเอาทูปเปอร์แวร์มา ปิดใส่นะ อือหือ แซ่บ ใส่กับได้ เห็ดนะไปผัด อือหือเบิ่งนี่ หมากใหญ่แฮง อืม อร่อย บ่ได้หาซื้อ ธรรมชาติให้เรา อือหือแซ่บ หมากใหญ่แฮง
Paradise.
อืมเพราะว่ามันสิบ่แซ่บแหม มันเละไปหั่นนะ มันใหญ่มาก บ่มีทูปเปอร์แวร์ไหม เห็ดสองดอกน่ะก็พอกินแล้ว ไผสิคิดว่าสิได้เก็บเห็ดอันนี้ไหม แล้วสิไปย่างอีกจักหน่อย แล้วก็สิไปซื้อของ ว้าว อืม
This is a Tupperware.
เห็ดดิน เห็ด ผึ้งขาลาย สวยอยู่ ไปค่ะ ว่าสิย่างไปถึงพุ่น บ่ไปดอก นี่อีกดอก นี่อีกดอก พ่อใหญ่ถามว่าเอาตะกร้ามาอีบอกไอ้บอกบอกเอามา เวลาบอกเอามาก็สิมาแน่รับ โอ้ยนี่ขาใหญ่มาก ถม สองดอกแล้ว ต่อ ไปอีกก่อนจังน้อย ถ้าบ่ไปก็คือสิเห็นนี่ล่ะ เป็นแบบนี้หาเห็ดค่ะ อีดีได้ คือแบบว่าถ้าสิกลับเนี่ยแบบรู้สึกว่าโอ้ มันต้องมี ต้องมีอ่ะ กลับไปมา แล้วก็ย่างไปอีกชั่วโมงล่ะ Not bad.
Bad.
เมื่อกี้ขี่รถผ่านมา เห็นเห็ด เห็ดมักออกตามทางเด้อ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย สิเมื่อเราได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มื้อนี้ค่ะ นี่เห็นเห็ดผึ้งนี่ จอดแบบกระทันหัน เบิ่งทรงแล้วก็สิเฒ่าละบ่แน่เด้อเนาะ เบิ่ง เบิ่งก่อน โอ้ แข็งโป๊ก ได้ขา ได้ขาเดี๋ยวไปตัด ตรงพ่อใหญ่อยู่เนาะ มีอีกไหมหมากลิงง่อนเต็มอยู่ เมื่อยที่สิเข้าไปในโคกแล้วอายก็ได้อะเอาอยู่ข้างทางนี่แหละ อันนี้เห็ดผึ้งทรายบาวดอกไปะโอ้นี่ <laughs> ข้างทางแบบนี้เลย โอ้สองดอกผู้สิไปหาให้ยากอย่างพ่อใหญ่เอ้ยจะเบิ่งนี่ปะ <laughs> หายากยากเบิ่งนี่ตามทางมืดอย่างนี้ ในโคกบ่มีเบิ่งนี่ มือข่อยเต็มไปด้วยบลูเบอร์รี่ ได้พอแกงแล้วได้บัดนี้ได้ เกิดแบบนี้ดอกโอ้ค่อยโหไปนี่ค่อยบ่เข้าโคกค่อยเมื่อยดอกเด้อค่อยย่างตามทางเอาอีหลียังมีหลายกว่าอยู่ในโคกอีก ตรงนี้เป็นตาหมากอยู่ต้นหลาย อยู่ต้นเพิ่นมักอยู่แบบนี้แล้วจ้ะไปกลับ ไปหารถอันนี้แม่บ่นี่เห็ดผึ้งทรายปาดหลายเด้อข้างทางอาสิเลาะข้างทางนี่แหละบัดนี้ข้างทางเลยป๊าดนี่เดี๋ยวป๊าป๊า you not see this one พุ่นอีกผู้เท่าแล้วตัวหันป๊าโอ้โห สวยด้วยนะบ่ไปไกลแล้วย่างตามทางนี่แหละ พอแล้ว ได้พอกินแล้วมื้อนี้นะสมกับเจ้าของแคมป์เพิ่นว่าอีหลีบ่มีเห็ดมันปูอีหลีจ้ะ เพราะว่าตอนอยู่อายุลูริกาบ่มีว่าอายสิบ่ได้เห็ดมันปูเนาะ อันนี้คือบ่ได้อีหลีจ้ะ ดอกนี้สวยนะป๊าดสองดอก บักใหญ่บักเต ความเพิ่นไว้แบบนี้แหละจ้ะ ปีหน้าเพิ่นก็จะใหญ่ เริ่มเหม็นแล้วเพิ่นมีบ่ข้างในเพิ่นมีบ่ฮะไปเบิ่งก่อนเด้อเผื่อมีให้อายก่อนเบิ่งนี่ใหญ่ ฮะ
They are monsters.
ย่างหาตามทางแล้วไอ้สิเข้าไปตรงอ๋อนี่ไงปะ ป๊าดดอกนี่แหงใหญ่เสียดายเด้เท่าเมดแม่ ป้าลูกเฮีย โอ้ยเดี๋ยวให้ปัญญาเบิ่งก่อนนะ เห็นมันงามไอ้มักมันคล้ายๆกับเขาเอิ้นอย่างนะ เอ่อ หิมะ เห็ดแห้งขนาด แห้งขนาดแห้งแก่แด่เลย นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ได้ขา เราขาเอาเราคิดว่าเพิ่นสิไปแล้ว ขาก็ยังอร่อยอะเห็ดเนี่ย เห็ดดิน ได้อีกดอกหนึ่งไอซีออกเลยเด้อ เห็ดผึ้งไหม เห็ดปลวก โอ้ตาย อืมนี่ได้ เห็ดปวกเมื่อวานไอ้แกงก็แซ่บแซ่บ นั่งเลยเถอะ ค่อยเมื่อยแล้ว อันนี้ได้นี่ แห้งขนาดเบิ่งนี่ แห้งคักแน่เลย ปิดก่อน แห้งไม่ได้จ้ะ นี่ไว้นี่แหละ ถ้าอยากใส่ถุงมือก็ฮ้อนจนเหงื่อแตก เห็ดปวก ป่านี่เห็ดปวกหลายเด้ออันนี้ <laughs> บ่ได้แล้วเอาไว้นี่ นี่ไอดีใจแล้วเด้อจ้ะที่ได้เห็ดเห็ดผึ้งที่กินได้น่ะ ที่สวยๆสองดอกเนาะ เห็ดปวกนี่ไงตัดแต่หัวเพิ่นไป เห็ดแห้งค่ะ อีกหนึ่งดอกเห็ดผึ้งโอ้ยตายบ่ได้แล้ว ถ้าเอาไปทอดก็อร่อยนะคะขาเห็ดนี่ เอาเน่า บ่เหลือ แล้วตัดตัวนี้ก่อนเด้อ โอ้ย หมวกเพิ่นก็บ่ค่อยเน่าปานใดเด้อจ้ะ เมื่อใดสิได้ใส่มีดนี่แบบเต็มที่แต่ละปี ตัดขาเห็ดแบบมันๆให้พี่น้องเบิ่ง แรกๆไอว่าไอสิแกงเห็ดพาพี่น้องกิน แต่ตอนนี้ไอมาซื้อของแล้วไอเมื่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมื้อเราจะแกงพาพี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไออยู่อีกหนึ่งวันนะคะสำหรับมื้อนี้เด้อเดี๋ยวไอขออนุญาตเมื่อก่อนเด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มีให้ไอกับป้าเสมอมาขอบคุณค่ะบ๊ายบาย